สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ซุ้มเรื่องเล่าเรื่องลึกลับปริศนาคำตอบเหนือปาฏิหาริย์สำหรับ EP นี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องเล่า ดวงไฟลี้ลับกับพลังงานแห่งจิตวิญญาณ ในโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลายครั้งที่มนุษย์ต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติ หรือสิ่งที่วิทยาศาสตร์ ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ หนึ่งในปรากฏการณ์เหล่านั้นคือ ดวงไฟลี้ลับ ซึ่งปรากฏขึ้นในช่วงเวลาที่เราไม่ทันตั้งตัว ดวงไฟเหล่านี้มีพลังงานที่น่าพิศวงและสร้างความสงสัยให้กับผู้ที่พบเจอเป็นอย่างมาก เรื่องเล่านี้จะพาคุณไปพบกับปรากฏการณ์ของดวงไฟลึกลับ ผ่านประสบการณ์ส่วนตัวที่น่าขนลุก และเรื่องราวที่ถูกเล่าขานในศูนย์การเรียนรู้แห่งหนึ่ง พร้อมทั้งพิจารณาถึงคำอธิบายตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ที่เชื่อมโยงกับพลังงานแห่งจิตวิญญาณการหมุนเวียนของกรรม และความเชื่อเรื่องพญานาค การปรากฏตัวของดวงไฟเหล่านี้อาจไม่ได้เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงพลังงานที่ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกใบนี้ เรามาร่วมกันค้นหาความหมาย และคำตอบจากปรากฏการณ์ลี้ลับนี้พร้อมกับการตั้งคำถาม เกี่ยวกับพลังงานของจิตวิญญาณ ที่อาจมีอยู่ในทุกมิติของชีวิตกันค่ะ ดวงไฟลี้ลับ กับพลังงานแห่งจิตวิญญาณ ในคืนหนึ่งใกล้เที่ยงคืน แก้วเตรียมตัวเข้านอนหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยทั้งจากการทำงานและการเดินทางที่ยาวนาน คืนนั้นอากาศเย็นสบาย แก้วเปิดหน้าต่างเพื่อรับลมเย็นตามปกติขณะที่กำลังเคลิ้มหลับอยู่นั้นจู่ๆแก้วรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติที่ปลายเท้า แสงไฟดวงเล็กกลมโต ลอยเข้ามาจากหน้าต่างทะลุผ่านมุ้งลวดเข้ามาในห้อง มันลอยอยู่ตรงปลายเท้าของแก้ว แสงไฟนั้นส่องสว่างในห้องที่มืดสนิททำให้บรรยากาศดูแปลกประหลาดและน่าขนลุก แก้วตัวสั่นด้วยความกลัวและนึกถึงพุทธคุณอย่างรวดเร็วพลางสวดมนต์ในใจเพื่อให้จิตใจสงบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แก้วสวดมนต์ซ้ำๆขณะมองดวงไฟด้วยความหวาดระแวง เมื่อบทสวดผ่านไปสักพักดวงไฟก็ค่อยๆหายไป แก้วยังคงตัวสั่นและนอนกอดผ้าห่มกระทั่งหลับไปในที่สุด รุ่งเช้า ขณะที่เดินทางไปทำงานแก้วนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานขณะที่นั่งเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยาแก้วเห็นศพลอยมาตามน้ำกอผักตบชวาพาศพลอยผ่านหน้าแก้วไป แม้จะรู้สึกเวทนาและใจหาย แต่แก้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งได้พบกับดวงไฟประหลาดเมื่อคืน สิ่งนี้มันทำให้แก้วเชื่อว่าดวงไฟที่เห็นอาจจะเป็นวิญญาณที่มาปรากฏตัวเพื่อขอส่วนบุญแต่แก้วกลับคิดแค่ว่าจะต้องสวดมนต์เพื่อขับไล่ดวงไฟนั้นไป อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้เขียนได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับดวงไฟประหลาด ย้อนกลับไปเมื่อผู้เขียนเคยไปอบรมเยาวชนที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งหนึ่ง บริเวณด้านหลังของศูนย์มีบ่อน้ำซึ่งชาวบ้านใช้เก็บน้ำไว้สำหรับทำไร่มันสำปะหลัง มีเยาวชนหลายคนบอกว่าในคืนวันพระพวกเขาเห็นดวงไฟลอยขึ้นมาจากบ่อน้ำในช่วงหลังเที่ยงคืน บางครั้งมีเพียงดวงเดียว บางครั้งมี 2-3 ดวงพวกมันลอยขึ้นมาในอากาศ บ้างก็ลอยระเรียบพื้นดินและบางครั้งลอยขึ้นไปยังดงไม้ด้านหลัง เด็กๆมักจะตื่นเต้นและกลัวในคราวเดียวกัน เมื่อพวกเขามาเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังผู้เขียนเองก็พยายามตอบเลี่ยงๆว่า ชาวบ้านออกมาหากบหาปลา พวกเขาบางคนไม่ค่อยเชื่อแต่ก็ไม่มีใครอธิบายได้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ดวงไฟที่ลอยขึ้นมาจากบ่อน้ำนั้นไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว เพราะเยาวชนหลายรุ่นที่เข้ามาอบรมที่ศูนย์แห่งนี้ก็มักเห็นดวงไฟเหล่านี้ในคืนวันพระเช่นกัน การที่ดวงไฟลอยขึ้นจากบ่อน้ำดูคล้ายกับเรื่องราวของดวงไฟพญานาคที่ผุดขึ้นจากลำน้ำโขงเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าในวันออกพรรษา นั่นทำให้ผู้เขียนสงสัยว่าดวงไฟเหล่านี้อาจมีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวทางศาสนาหรือไม่ เพราะในขณะที่ดวงไฟพญานาคที่แม่น้ำโขงจะลอยขึ้นจากน้ำไปบนฟ้าแล้วดับลง แต่ดวงไฟที่บ่อน้ำในศูนย์นี้กลับลอยไปในทิศทางต่างๆ โดยไม่แน่ชัดว่าดวงไฟเหล่านี้คืออะไร หลายคนพยายามค้นหาคำตอบ แต่ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัด เมื่อต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ดวงไฟประหลาด ที่ไม่สามารถอธิบายได้ในทันที ผู้เขียนเริ่มมองหาคำอธิบายจากสิ่งที่คุ้นเคยนั่นคือหลักธรรมทางพุทธศาสนา ในอดีตผู้เขียนเคยสนทนากับหลวงพ่อสมเกียรติอุสโภเกี่ยวกับดวงไฟกลมๆเล็กๆที่ปรากฏในภาพถ่ายจากปรากฏการณ์จตุคามรามเทพหลายคนบอกว่ามันคือแสงจากฝุ่นที่กระทบเลนส์ของกล้องถ่ายภาพ หลวงพ่อบอกว่าดวงไฟที่เห็นนั้นอาจไม่ใช่เพียงฝุ่น แต่เป็นดวงจิตที่มีพลังงานมากพอ ที่จะปรากฏให้เห็นในภาพถ่ายได้ในลักษณะแตกต่างกันไปมีทั้งดวงไฟแบบกลมแบบเหลี่ยมหรือรูปแบบอื่นๆ ตามหลักพุทธศาสนาดวงจิตถือเป็นพลังงานหนึ่ง ซึ่งไม่สลายไปพร้อมกับร่างกายหลังความตาย จิตที่ยังไม่หลุดพ้นจากกระแสกรรม หรือยังมีความผูกพันในวัฏฏะสงสาร อาจวนเวียนอยู่ในโลกนี้ และบางครั้งปรากฏตัวในลักษณะของดวงไฟหรือพลังงานที่รับรู้ได้ หลวงพ่อสมเกียรติได้อธิบายเพิ่มเติมว่าดวงจิตนั้นสามารถลอยปะปนอยู่กับฝุ่นผง และพลังงานที่แข็งแกร่งของจิตอาจดึงเอาอนุภาคของฝุ่นมาสร้างรูปร่างให้เราเห็นเป็นดวงไฟ นอกจากนี้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงจักรวาลหรือภพภูมิ ต่างๆที่ซ้อนทับกันอยู่ในมิติที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า พระองค์ตรัสว่าในแต่ละจักรวาลมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากมาย ทั้งโลกของมนุษย์สวรรค์และพรหมโลกซึ่งเป็นการสะท้อนว่าพลังงานของดวงจิตและจิตวิญญาณ มีอยู่ในภพภูมิต่างๆทั่วจักรวาลนี้ ในบางแง่มุมหลักธรรมในพุทธศาสนาจึงสอดคล้องกับความเชื่อเรื่องพลังงานของดวงจิต ที่สามารถปรากฏตัวหรือถูกบันทึก ในรูปแบบของดวงไฟประหลาดได้ และการที่เยาวชนในศูนย์การเรียนรู้ได้พบเห็นดวงไฟลอยขึ้นมาจากบ่อน้ำในคืนวันพระนั้น อาจเป็นสัญญาณของพลังงานที่เชื่อมโยงกับความเชื่อทางศาสนา หรือพลังงานจากดวงจิตที่ยังไม่ไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสม ขณะที่ตามความเชื่อในเรื่องของพญานาคที่เล่าขานกันมา ดวงไฟที่ลอยขึ้นจากแม่น้ำโขงนั้น ถือว่าเป็นดวงไฟของพญานาคที่ผุดขึ้นมาเพื่อบูชาพระพุทธองค์ ในวันออกพรรษาเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จลงมายังโลกมนุษย์หลังจากเสด็จขึ้นไปโปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งแสดงถึงความเชื่อในการเชื่อมโยงระหว่างพลังงานของดวงจิตและศาสนา การเห็นดวงไฟในศูนย์การเรียนรู้อาจสะท้อนถึงพลังงานของดวงจิตที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่นั้น หรือเป็นสัญญาณของพลังงานธรรมชาติที่เรายังไม่สามารถเข้าใจได้ ในพระพุทธศาสนาดวงจิตเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่ยังคงมีอิทธิพลแม้หลังจากร่างกายดับไปแล้ว จึงอาจอธิบายได้ว่าดวงไฟที่พบเห็นนั้นเกิดจากพลังงาน ที่ยังคงมีอยู่จากวิญญาณที่ไม่หลุดพ้นจากวัฏสงสาร บทสรุป ปรากฏการณ์ดวงไฟประหลาดที่พบเจอนำพาให้เราหันกลับมาคิดถึงความเชื่อ และการอธิบายตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับพลังงานของดวงจิตที่ยังไม่ไปเกิด หรือการเชื่อมโยงกับเรื่องราวตำนานของพญานาค ทั้งสองคำอธิบาย ต่างมีความหมายลึกซึ้งในตัวเอง และเปิดโอกาสให้เราพิจารณา ถึงความจริงของสรรพสิ่งและพลังงานที่แฝงอยู่ในธรรมชาติ การที่แก้วพบดวงไฟในคืนนั้น หรือการที่เยาวชนหลายคนได้เห็นดวงไฟลอยขึ้นมาจากบ่อน้ำในศูนย์การเรียนรู้ทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น คำถามนี้อาจไม่ได้ต้องการคำตอบที่ตายตัว เพราะบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่ได้มีคำอธิบายที่แน่นอน หรือสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เท่านั้น ในพุทธศาสนามีแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับกฎแห่งกรรมและวัฏสงสาร ที่สะท้อนถึงการวนเวียนของดวงจิต ในภพภูมิต่างๆ และความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการอธิบายปรากฏการณ์ที่ยากจะเข้าใจ แม้ว่าเราจะไม่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจน ว่าดวงไฟที่เห็นนั้นเป็นดวงจิตที่ยังไม่ไปเกิดหรือเป็นพลังงานจากพญานาค แต่สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ จากปรากฏการณ์เหล่านี้คือความสำคัญของการมีสติและปัญญาในการรับรู้ ไม่ว่าเราจะพบเจอกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้หรือสิ่งที่เหนือธรรมชาติ การใช้สติและปัญญา ในการพิจารณาสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราก้าวข้ามความกลัวความไม่แน่ใจ หรือความเชื่อที่งมงาย ในทางปฏิบัติทางศาสนาการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เป็นโอกาสให้เราได้ฝึกฝนจิตใจ และหันกลับมาสู่การพิจารณาธรรมะที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนถึงการเดินทางสายกลางที่ไม่ยึดติดกับสิ่งใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อ ในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้หรือการปฏิเสธสิ่งที่เกินกว่าจะเข้าใจ ท้ายที่สุดการเห็นดวงไฟ หรือการได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับดวงจิตและพญานาคอาจเป็นสิ่งที่กระตุ้น ให้เราได้ตระหนักถึงธรรมะและการดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งซับซ้อนและความไม่แน่นอนนี้จิตใจที่สงบและมีความเข้าใจ ในธรรมชาติของชีวิตจะช่วยให้เรา สามารถเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติที่เราต้องเผชิญหน้ากับมัน จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าดวงไฟลี้ลับกับพลังงานแห่งจิตวิญญาณ เพื่อนๆท่านใดไม่อยากพลาดเรื่องเล่าพร้อมคำอธิบายจากหลักธรรมแบบนี้ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ